เฮ้ยไอซ์เป็นไรปะเนี่ย
ปวดท้องมากเลย
แล้วเมื่อวานกินอะไรมา
เมื่อวานกินอาหารทะเลกินหมึกไปเยอะมากอะ
โอ้ยคราวหลังต้องระวังนะ ถ้าจะกินอาหารทะเลอ่ะ เพราะว่าเขาอาจจะแช่สารฟอร์มาลีนได้
จริงเหรอ กินไปเยอะมากเลย
เฮ้ยทุกคนลองชุดตรวจนี้ไหมเป็นชุดตรวจฟอร์มาลีนขนาดย่อส่วนใช้วิธีการไทเทรตใช้สารเคมีปริมาณน้อยลงแถมยังประหยัดราคาพกพาง่ายด้วยนะ
ว้าว น่าสนใจมากอ่ะ
งั้นเราไปลองทดลองเลยไหม
เอาสิ
โดยในชุดการทดลองของเราก็จะมีอุปกรณ์และสารเคมีดังนี้ ขวดแก้วสำหรับใส่สารตัวอย่าง ผงแป้ง น้ำกลั่น โพแทสเซียมไอโอไดด์ โซเดียมไทโอซัลเฟต โซเดียมไฮดรอกไซด์ กรดซัลฟิวริก และโพแทสเซียมไอโอเดต ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีหลอดหยดพลาสติก ไซริงค์พลาสติก และช้อนตักสารค่ะ
และยังมีคู่มือการทดลองและวิธีการคำนวณให้ด้วยค่ะ
Step ที่ หนึ่ง Blank Titration ตักโพแทสเซียมไอโอไดด์ครึ่งช้อนลงในขวดแก้ว เติมโพแทสเซียมไอโอเดต หนึ่ง มิลลิลิตร เติมกรดซัลฟิวริกลงไป ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร เติมน้ำกลั่น สองจุดห้า มิลลิลิตร ไทเทรตด้วยสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต จนกว่าสารละลายจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อน หลังจากสารละลายเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนแล้ว เติมผงแป้งลงไปเพื่อให้มองเห็นจุดยุติได้ชัดขึ้น หลังจากนั้นไทเทรตต่อจนสารละลายเปลี่ยนเป็นสีขาว และจดบันทึกปริมาณโซเดียมไทโอซัลเฟตที่ใช้ Step ที่ สอง Back Titration ตักโพแทสเซียมไอโอไดด์ครึ่งช้อนลงในขวดแก้ว เติมโพแทสเซียมไอโอเดต หนึ่ง มิลลิลิตร เติมกรดซัลฟิวริกลงไป ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร หลังจากนั้นเติมสารที่ต้องการตรวจสอบความเข้มข้นลงไป สองจุดห้า มิลลิลิตร โดยในการทดลองนี้เราจะใช้เป็นฟอร์มาลีนที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ weight by volume เติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร และรอให้สารละลายใส ห้า นาที หลังจากนั้นหยดกรดซัลฟิวริกลงไปจนได้สีน้ำตาลคงที่ แล้วไทเทรตด้วยสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตจนกว่าสารละลายจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อน หลังจากสารละลายเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนแล้วเติมผงแป้งลงไปเพื่อให้มองเห็นจุดยุติได้ชัดขึ้น หลังจากนั้นไทเทรตต่อจนสารละลายเปลี่ยนเป็นสีขาว และจดบันทึกปริมาณโซเดียมไทโอซัลเฟตที่ใช้ และนี่จะเป็นสูตรในการคำนวณหาความเข้มข้นของฟอร์มาลีน โดยเมื่อเรานำปริมาตรของโซเดียมไทโอซัลเฟตที่ใช้ในขั้นตอน blank titration ลบกับ back titration จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดสี่ มิลลิลิตร และเมื่อนำไปแทนในสูตรการคำนวณจะได้ความเข้มข้นออกมา ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ซึ่งใกล้เคียงกับสารตัวอย่างที่ใส่ลงไป